สวัสดีค่ะนะเราก็พบกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปบทเรียนของเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ ข้อคิดเนี่ยก็จะมี หลายข้ออยู่เหมือนกัน นะคะ เราก็ดูจากคลิปได้เลยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
ราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้น หนูตัวหนึ่งขึ้นไต่ข้ามราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกตัวตื่นขึ้น กระโดดตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ ราชสีห์นึกโกรธจะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด อย่าพ่อฆ่าข้าพเจ้าเสียเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะไม่ลืมคุณของท่านเลย ราชสีห์หัวร่อแล้วว่า ตัวเอ็งเล็กเท่านี้ เอ็งจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินาน ราชสีห์ตัวนั้นไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานดักไว้ จะดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ราชสีห์สิ้นปัญญาลงร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า ฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีห์ร้องก็จำได้ จึงวิ่งมา ปีนขึ้นไปบนคันแร้ว เอาฟันแทะจนเชือกขาด ให้ราชสีห์หลุดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีห์ว่า แต่เดิมท่านก็หัวร่อเยาะข้าพเจ้าว่า ตัวเอ็งเล็กเพียงเท่านี้จะแทนคุณท่านอย่างไรได้ มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่าน ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก ให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านอยู่เองแล้ว
ข้อคิดที่เราได้รับจากการอ่านนิทานเรื่องราชสีห์กับหนู ก็คือ นะได้คติสอนใจในเรื่องนี้ ข้อ1ความกตัญญูรู้คุณ ข้อ2การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อที่3นะคะ ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นว่ามีความสามารถน้อยกว่า ข้อ4รู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเรา นะคะ ทีนี้ นักเรียนครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะคำยากที่อยู่ในบทเรียนอันนี้นะคะ นักเรียนฟังให้ดีนะคะครูจะอ่านช้าๆ ตะครุบ ขย่ำ วิงวอน หัวร่อ บ่วงแร้ว แทะ หลุด อบอ้าว ขอบคุณ น้ำหวาน เกะกะ ขยับ สิ้นปัญญา ตกใจกลัว คติสอนใจ ตอบแทนคุณ ร้องครวญคราง พึ่งพาอาศัยกัน ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตอนนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ในเอาใช้คำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียนอันนี้นะคะ มาแต่งประโยคนะคะ เช่นคำว่าครวญคราง เราสามารถจะแต่งได้ว่า ราชสีห์ร้องครวญครางนะคะ เชือกขาดเราก็สามารถจะแต่งได้ว่า หนูใช้ฟันแทะจนเชือกขาดนะคะ ร้องวิงวอนนะคะ เราก็สามารถแต่งได้ว่า หนูร้องวิงวอนต่อราชสีห์นะคะ เราหัดเอาคำง่ายๆมาแต่งประโยคง่ายๆในเรื่องนี้นะคะสำหรับงานวันนี้ก็มีแค่เพียง3ข้อเท่านั้นค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ